สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้วันนี้มากันสองรอบนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ คลิปก่อนเนี่ยพูดถึงอเล็กซานเดอร์อีซักไว้แบบจัดเต็มเลยครับ โอ้โห ครึ่งชั่วโมงครับ ย้อนไปฟังกันได้นะครับ ในเรื่องราวของอเล็กซานเดอร์อีซักว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรครับ เริ่มมาจากตรงไหน แล้วลิเวอร์พูลมีโอกาสจะได้ตัวหรือเปล่าลิเวอร์พูลจะทุ่มเงินได้ไหม ไปฟังกันในคลิปนั้น ส่วนคลิปนี้ผมแยกออกมาเป็นประเด็นเรื่องของการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมาทัวร์เอเชียที่ฮ่องกงนะครับ เมื่อวานนี้เขาได้ทำการฝึกซ้อมที่ค่ายตักสเตเดียมนะครับ เพื่อเตรียมตัวที่จะเจอกับ เอซีมิลานในวันเสาร์นี้นะครับ ก็คือเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ สามารถรับชมได้ผ่านทาง Monomax นะครับ หรือว่า YouTube บี จี Sport นะครับ ในการซ้อมของลิเวอร์พูลมีไงบ้างครับ ผมนำเอาข้อมูลของเจมส์ เพียสนะครับ แล้วก็ นักข่าวขวัญใจผมครับ ลูอิส สตีล ลูอิส สตีลเนี่ยเขาอัดคลิปไว้ครับ แล้วก็พูดข้างสนามตอนที่ลิเวอร์พูลซ้อมนี่แหละ แล้วก็ บรรยายไปส่วนเจมส์ เพียสเขาเขียนเป็นบทความผ่าน The Athletic เป็นไดอารี่ของเขาแบบเวลาเขาจะไป เอ่อที่ไหน เวลาตามลิเวอร์พูลไปที่ไหน เขาจะมีไดอารี่ของเขาเขียนว่า day one day two อะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาก็ประเด็นที่น่าสนใจเขาได้บอกว่าเฮ้ย สไตล์ที่อาร์เน่อ สล็อตทำทีมลิเวอร์พูลในการมาทัวร์เอเชียครั้งนี้เนี่ยมันแตกต่างจากยุคของเยอร์เกนคล็อปอย่างไรบ้างครับ นี่น่าสนใจ แล้วก็โอกาสของดาวรุ่งคนอื่นๆล่ะจะเป็นอย่างไรบ้าง การซ้อมแต่ละคนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปฟังกันแต่ก่อนจะไปเริ่มเนื้อหานะครับ รบกวนกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มที่เรื่องนี้กันก่อนดีกว่าครับ ฮาวิเลียตครับ เขาได้พูดกับเจมส์ เพียสครับ ที่ฮ่องกงเนี่ยเลยครับ ซึ่งผมมองว่าการพูดของเอเลียตเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกันนะครับ กับอนาคตของเขา และมันก็ถือว่าเขาเนี่ยกล้าพูดในสิ่งที่เขาอ่ะ รู้สึกนะครับ เพราะว่าการที่คุณมาทัวร์เอเชีย การที่คุณยังอยู่กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย แต่คุณพูดแบบนี้ออกมา ถือว่าเฮ้ย คุณโอเคความสัมพันธ์ของคุณกับสโมสรมันดีมากๆ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรต่อไป มันไม่มีผลกระทบตามมา ไปฟังสิ่งที่เอเลียตเขาบอกดีกว่าครับ เขาบอกว่า ถ้าผมเลือกได้ตามใจตัวเองนะครับ ผมอยากอยู่ที่นี่ก็หมายถึงลิเวอร์พูลนะครับ ไปตลอดอาชีพครับ มันเรียบง่ายแค่นั้นเลยครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับสโมสรนี้ผมรักหมดครับ แต่ขณะเดียวกัน ผมก็ต้องคิดถึงตัวเองด้วยว่าทางไหนมันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผม ผมมีเป้าหมายที่ใหญ่ครับ คืออยากติดทีมชาติอังกฤษไปฟุตบอลโลก ผมอยากเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จครับ นี่คือสิ่งที่ผมยังต้องทบทวน ผมต้องคุยกับหลายฝ่ายและประเมินสถานการณ์อีกครั้งครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวของเอเลียตไว้ที่ราวๆ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ สัญญาของเขากับสโมสรมีถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ผลงานที่ผ่านมาในช่วงซัมเมอร์พาอังกฤษคว้าแชมป์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ครับ และตัวเขาก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ ต่อคำถามที่ว่าผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อโอกาสลงเล่นของเอลเลียตหรือเปล่า เขาบอกตรงๆเลยนะครับว่า เรามีนักเตะใหม่เข้ามาหลายคนครับ ดังนั้นมันส่งผลต่อเส้นทางของผมหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ มันเป็นสิ่งที่ผมต้องมองให้รอบด้านและตัดสินใจอีกทีครับ ตอนนี้เป้าหมายหลักของผมอยู่ที่ที่นี่ ณ เวลานี้ผมยังถือว่าอยู่กับทีมตลอดทั้งฤดูกาล เรามีช่วง pre-season ที่วุ่นวายรออยู่ครับ ดังนั้นผมต้องโฟกัสกับมันก่อนครับ นี่คือเรื่องราวของเอลเลียตนะครับ โอเค เขาก็ชัดเจนนี่แหละครับว่าเฮ้ยในความหมายของเขาอาจจะไม่ได้พูดตรงๆว่าต้องการย้ายทีมแต่เขามีเป้าหมายใหญ่ก็คือการติดทีมชาติอังกฤษไปฟุตบอลโลก แต่คำถามคือกับการที่อยู่ลิเวอร์พูลต่อเขาจะมีโอกาสได้ลงสนาม และมี โอกาสได้ลงเล่นเพื่อให้โทมัสทูเคิลได้มองเห็นในศักยภาพหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับ ยังอยู่ที่เจมส์เพียร์สนะครับ เขาได้บรรยายกับการมาที่ ฮ่องกงครับ เรื่องที่เขาเขียนก็คือสไตล์ของสล็อตที่แตกต่างจากยุคคล็อปแม็กลิสเตอร์พูดภาษากวางตุ้ง แล้วก็ความเคลื่อนไหวของดาวรุ่งที่รอโดนปล่อยยืม เขาบอกว่าการมาทัวร์เอเชียครั้งนี้เนี่ย ถ้าแต่ก่อนสมัยยุคของเยอร์เกนคล็อป จะถูกกำหนดให้ทั้งทีมเนี่ยอยู่ใน tour time ก็คือ เวลาทัวร์ซึ่งจะไม่ตรงกับพื้นที่จริง โดยมีเป้าหมายเพื่อลดผลกระทบจากอาการ jet lag ที่ฮ่องกง เร็วกว่าที่ลิเวอร์พูลเจ็ดชั่วโมง ซึ่งคล็อปเนี่ยจะกำหนดให้นักเตะเนี่ยหมุนนาฬิกาเร็วขึ้น สาม ชั่วโมงนะครับ แม้กระทั่งเวลาในห้องพัก พื้นที่ส่วนกลางก็จะปรับตามเวลานี้ครับทำให้เกิดภาพแปลกๆ อย่างเช่น การกินมื้อเช้าในช่วงเวลาบ่ายหรือกินมื้อเย็นตอนเวลาดึก แต่ในยุคนี้ของอาร์เน่อ สล็อตแนวทางนี้ถูกยกเลิกไปนะครับลิเวอร์พูลเดิน ตามเวลาท้องถิ่นครับเต็มรูปแบบเลยครับ ซึ่งช่วยให้ทีมงานแล้วก็นักเตะไม่ต้องสับสนเรื่องของ สองเวลาเลยครับ และนักเตะก็รู้สึกสบายตัวมากขึ้นครับ วันอังคารที่ผ่านมาจึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงนี้ถึง work ครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ยึดตามเวลาท้องถิ่น ลิเวอร์พูลจึงซ้อมช่วงเช้า และฝนก็ตกเทลงมา ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของการมาฮ่องกงครับ ช่วงบ่ายทีมก็ไปร่วมกิจกรรมแก่สปอนเซอร์ทั้งหลายอย่าง Standard Chartered Nike แล้วก็ Carlsberg ภายใต้หลังคาที่ไม่เปียกฝน ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ตอนที่ลิเวอร์พูลเดินทางมาที่ฮ่องกงนะครับ ครั้งล่าสุดตอนนั้นฝนตกหนักจนถึงขั้นต้องยกเลิกการซ้อมหลายมื้อครับ และตอนนั้นเยอร์เกนคล็อปต้องรับมือกับสถานการณ์การขอย้ายทีมของฟิลิปเป้คูตินโญ่ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ย้ายไปบาร์เซโลนาในอีก หก เดือนต่อมา พอ แปด ปีผ่านไปครับมาถึงตอนนี้ไม่มีดราม่าอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วครับลิเวอร์พูลมีทางเลือกฝึกซ้อมใน indoor ที่สนามไคตักสเตเดียมซึ่งมีหลังคาเปิดปิดได้พร้อมแอร์เย็นฉ่ำ พอมาวันพุธครับ อาร์เน่อ สล็อตก็จัดซ้อมสองมื้อแบบหนักหน่วงเลยครับโดยใช้สนามหญ้าจริงเนี่ยที่อยู่ถัดจากสนามหลักในโซนสปอร์ตพาร์ค ส่วนเรื่องอนาคตของดีอาร์สนะครับที่ยังอยู่ในความไม่แน่นอนเนี่ยจากการไล่ล่าตัว ของบาเยิร์นมิวนิกแต่ก็ไม่มีสัญญาณใดๆนะครับว่าดีอาร์สเนี่ยจะเล่นไม่เต็มที่แต่ตรงกันข้ามมาเลยครับเขาร่าเริงเหมือนเดิมและ โชว์ฟอร์มในสนามฝึกซ้อมได้แบบจี๊ดจ๊าดมากๆท่ามกลางแฟนบอล สองหมื่นห้าพัน คนในวันเปิดซ้อม มีช่วงหนึ่งดีอาร์สครับล้มลงจากการปะทะกับโมซาลาห์แล้วฟ้องว่าเฮ้ยเขาถูกทำฟาวล์นะแล้วอาร์เน่อ สล็อตก็ยิ้มแฉ่งแล้วส่งซิกว่าเฮ้ยนายเนี่ยเพิ่งพุ่งล้ม ก็เล่นเอาดีอาร์สขำครับแล้วก็วิ่งไปตีมือกับกุนซือดัชอย่างอารมณ์ดีซึ่งภาพนี้มันออกมาได้แบบเฮ้ย นี่คืออาการของคนที่อยากย้ายหรอหรืออะไรประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าตามที่เพียสรายงานมามันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆแต่ทีเนี้ยลิเวอร์พูลถ้าจะเอาอีซัก จำเป็นต้องขายแล้วสิครับแต่อยู่ที่ว่าจะขายใคร แต่ไม่แน่นะ ลิเวอร์พูลก็อาจจะคุยกับดีอาร์สแล้วในเรื่องของการย้ายทีมแล้วดีอาร์สเองก็ไม่ได้อะไรก็อาจจะมีการตกลงอะไรแล้วแหละ ว่าเฮ้ยจะย้ายหรือจะอยู่นี่ผมไม่ทราบนะและจากนั้นอีกไม่นานนะครับดีอาร์สก็ล้มอีกรอบคราวนี้โดนวาตารุเอนโดเข้าช้าไปนิดนึงจนเอนโดเนี่ยต้องขอโทษครับ โคดี้คาโปเป็นอีกหนึ่งคนครับที่โชว์ฟอร์มเด่นครับยิงคมมากครับขณะที่ฟลอเรนเวียสก็ลงเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบซึ่งแสดงให้เห็นถึงเทคนิคอันไหลลื่น สิ่งเดียวที่น่าห่วงก่อนเกมเจอกับมิลานวันเสาร์นี้ก็คือสภาพสนามหญ้าที่เริ่มถลอกเล็กน้อยหลังฝึกซ้อมครับ ขณะที่อูโกเอกิดิเก้นะครับกองหน้าคนใหม่ก็มาชมการซ้อมครับหลังจากบินตรงมาเลยเพื่อ มาหาเพื่อนร่วมทีมใหม่ที่ฮ่องกงเนี่ยแหละครับ ช่วงมือท้ายๆเลยครับทางอูโกเอกิดิเก้เนี่ยเดินมาลงสนามครับแล้วก็มีอาร์เน่อ สล็อตรอต้อนรับจากนั้นก็แนะนำตัวกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ก่อนจะเดินรอบสนามฟุตบอลเพื่อขอบคุณแฟนบอล เอกิดิเก้จะได้เบอร์ห้าสิบสี่ชั่วคราวนะครับเพราะลิเวอร์พูลจะประกาศเบอร์เสื้ออย่างเป็นทางการของนักเตะใหม่หลังจากเปิดตัวชุดแข่งกับ Adidas ในเดือนหน้านะครับ เรื่องนอกสนามครับบรรยากาศอบอุ่นครับมีแฟนบอลหลายร้อยคนเฝ้าอยู่หน้าโรงแรมซึ่งก็หวังจะได้เจอกับนักเตะขวัญใจครับเฟอร์จิล ฟานไดค์ก็เดินออกมาแจกลายเซ็นให้แฟนบอลครับ มีกลุ่มแฟนบอลบางคนก็ถือเสื้อหมายเลขยี่สิบของดิเอโกโชต้า เพื่อไว้อาลัยให้แก่ดาวเตะ ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้นะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลในฮ่องกงเตรียมร้องเพลงโชต้าในช่วงนาทีที่ยี่สิบครับในเกมที่จะเจอกับเอซีมิลานเพื่อเป็นเกียรติให้กับเขา หน้าที่ของนักเตะในกิจกรรมสื่อและงานสปอนเซอร์ก็ถูกลดลงอย่างเข้าใจได้ครับเพราะทีมอยู่ในช่วงการไว้ทุกข์เพื่อเป็นการไว้อาลัยแด่เพื่อนที่จากไป คอสตาซิมิกาสมีการสักข้อความที่ว่า wish you were here twenty ก็คือหวังว่าคุณจะอยู่ที่นี่ด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการรำลึกถึงโชต้า ขณะเดียวกันเรื่องของแท็กติกการฝึกซ้อมอะไรเนี่ยอาร์เน่อ สล็อตเจมส์เพียร์ก็ได้บอกว่าเขาได้เปลี่ยนแนวคิดและให้นักเตะใหม่ปรับตัวนะครับแล้วก็มีดาวรุ่งที่เราจะรอวันแจ้งเกิด ตามสัญญานะครับลิเวอร์พูลต้องแถลงข่าวหนึ่งครั้งที่ฮ่องกงและอีกหนึ่งครั้งที่ญี่ปุ่นครับซึ่งสล็อตก็เลือกพูดหลังเกมเท่านั้นนะครับจะไม่มีการพูดก่อนเกมอันนี้ตามที่เจมส์เพียร์สบอกนะครับ ระหว่างเวลาว่างครับนักเตะก็จะไปตีปิงปองกันในโรงแรมครับโมซาลาห์ก็ยังเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์เหมือนทุกปีครับนอกจากนี้ยังมีการเล่นอูโน่นะครับและบางคนก็เอา PlayStation มาจากบ้านเพื่อเล่นในห้องพักอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ได้รับเสียงปรบมือจากแฟนบอลครับในงานคาสเบิร์กพร้อมกับพูดภาษากวางตุ้งได้เป๊ะมากโดยเฉพาะคำว่ารักนะและชนแก้วซึ่งพิธีกรก็ชมว่าคุณเนี่ยเกิดมาเพื่อพูดภาษานี้เลยนะครับ แม็กก้าไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมด้วยนะครับในมือในมือที่ลิเวอร์พูลเนี่ยฝึกซ้อมกันเพราะอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายจากการบาดเจ็บที่ทำให้ พลาดสองเกมสุดท้ายของฤดูกาลก่อนเขาแยกซ้อมเดี่ยวครับแล้วก็มานั่งชมเพื่อนร่วมทีมซ้อมตอนบ่าย ดาวรุ่ง ที่ได้มาซ้อมครับก็จะมีเทรไนโอนี่นะครับแล้วก็มีริโอเอ็นกูโมฮานะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและก็ฝีเท้าและสภาพร่างกายที่พัฒนาขึ้นจนสามารถรับมือฟุตบอลระดับซีเนียร์ได้ดีครับ ไนโอนี่นะครับเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่หลังอายุครบ สิบแปด ปีเมื่อเดือนที่แล้วนะครับขณะที่เอ็นกูโมฮาเนี่ยกำลังจะเซ็นสัญญาฉบับแรกของอาชีพนักฟุตบอลเนี่ยที่จะมีขึ้นหลังจากที่เจ้าตัวอายุครบ สิบเจ็ด ปีในเดือนหน้า เอ็นกูโมฮาบอกกับ แอล เอฟ ซี ที วี นะครับบอกว่าการได้ซ้อมกับทีมที่ดีที่สุดในโลกตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยเป็นเหมือนฝันเลยครับผมไม่อยากรีบร้อนอะไรครับขอทำงานหนักต่อไปพิสูจน์ให้ ผู้จัดการทีมเห็นว่าผมเนี่ยมีดีอะไรบ้างนะครับขณะที่ซาร่าก็ช่วยให้คำแนะนำดีๆแก่เด็กๆครับเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายและโภชนาการอย่างใกล้ชิด แล้วอนาคตของเจเดนแดนส์แล้วก็เจมส์แมคคอนเนลที่ไม่ได้มาร่วมทัวร์จะเป็นอย่างไรแดนส์เองต้องเรียกความฟิตต่อเนื่องครับหลังจากเจอการบาดเจ็บที่รบกวนตลอดฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็ถูกส่งซ้อมให้กับทีม ยู สิบเอ็ด ต่อไปครับขณะที่แมคคอนเนลก็บาดเจ็บเล็กน้อยและมีหลายทีมในแชมเปี้ยนชิพสนใจยืมตัวโดยคาดว่าจะเซ็นสัญญาใหม่ก่อนจะถูกปล่อยตัวออกไปแบบยืมตัวนะครับ อันนั้นคือมุมมองในฝั่งเพียสนะครับขณะที่ลูอิสติลครับลูอิสติลเขาว่าไงบ้างครับเขาก็ได้อัดคลิปนะ แล้วก็อยู่ข้างสนามอะแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยแซวด้วย เรื่องที่สติลพูดถึงอีซักอะไรเนี่ยผมพูดไปในคลิปก่อนแล้วว่าเฮ้ยเขาให้ความเห็นอย่างไรว่าลิเวอร์พูลจะซื้อได้ไหมลิเวอร์พูลจะมีเงินหรือเปล่าอันนี้ไปย้อนฟังกันได้ส่วนบรรยากาศที่ สติลเขามาฝากกันริมขอบสนามเลยนะครับเขาบอกว่าโอ้โหสนามเนี้ยมีเครื่องปรับอากาศมีหลังคาด้วย มันแบบต่างจาก ที่ไปสิงคโปร์สองปีก่อน ตรงกันข้ามเลยเลยครับเพราะที่นั่นอากาศแย่มากทั้งร้อนทั้งชื้นแล้วที่เนี่ยดีกว่ามากที่ฮ่องกงนะครับ ข้อสังเกตจากการฝึกซ้อมนะครับก็จะมีผู้รักษาประตูสามคนก็คืออาร์มินเพกซี่ครับมีเฟรดดี้ วูดแมนนะครับแล้วก็ได้รับการทดสอบฝีมือโดยทางคาบี้วาเลโลครับโค้ชประตูชาวสเปนคนใหม่ที่เข้ามาฟลอเรนเวียสดูเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากครับ ทำทุกอย่างแบบง่ายดายมากๆดูเหมือนไม่ต้องทำอะไรมากแต่มันดูเยอะเลยครับคือเป็นผู้เล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็เป็นผู้เล่นที่น่าชมเอามากๆขณะเดียวกันจังหวะอื่นมีจังหวะที่ลิโอเอ็นกูโมอาเลยครับดาวรุ่งวัยสิบหกปีเนี่ยครับแย่งบอลกับเฟอร์จิลฟันไดแล้วลิโอเอ็นกูโมอาเนี่ยเกือบจะชนะฟันไดนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยฟันไดก็ผลักออกไปแล้วแบบมีตบหัวเบาๆเล็กน้อยคล้ายจะบอกว่าเฮ้ยขอโทษนะน้องแต่กูอ่ะ คือกัปตันอะไรประมาณนี้ส่วนโคดี้คักโปครับนี่พูดเหมือนเจมส์เพียสเลยครับดูดีมากคมกริบครับยิงประตูสวยๆได้หลายลูกจอร์จี้มารัชวิลลี่ก็มีการเซฟที่ยอดเยี่ยมหลายครั้งครับเบนโดกดูมีชีวิตชีวาแล้วก็ซิลยังย้ำว่าคือยังไม่อยากจะสรุปอะไรในการซ้อมมากเกินไปครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ได้เห็นรูปแบบการเล่นที่ลิเวอร์พูลเนี่ยพยายาม train กันแล้วก็การปรับตัวของผู้เล่นเยาวชนนะครับ ผู้เล่นเยาวชนอย่างเทรแล้วก็ริโอนะครับ ช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ได้ทำการฝึกซ้อมครับก็เห็นว่าจะไปทำการ plank แล้วก็มีการซิทอัพอยู่ตรงม้านั่งนะครับซึ่ง พวกเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในทีมนะครับและทีมเนี่ยต้องการเรื่องของการจำกัดเวลาในการลงเล่นทั้งในเรื่องของ session การซ้อมแล้วก็ในเกมการแข่งขัน ขณะเดียวกันแม็กลิสเตอร์ก็ไม่ได้ซ้อมนะครับแต่มีการแยกซ้อมเดี่ยวออกไป สิ่งสำคัญที่ซิลบอกก็คือไม่มีนักเตะคนใดบาดเจ็บหรือว่าติดภารกิจทีมชาติซึ่งต่างจากช่วงเวลาเดียวกันเมื่อปีก่อนครับซึ่งแต่ละคนมีทั้งยูโรปาลีกโกปาอเมริการวมถึงการบาดเจ็บตามมาครับแต่ครั้งนี้เนี่ยทุกคนฟิตสมบูรณ์ดีครับไม่มีนักเตะคนไหนหายไปจากการฝึกซ้อม และสตีลยังได้ทิ้งท้ายแบบเป็นตัวเขาเลยครับสไตล์เขาก็คือการฝึกซ้อมเหล่านี้มันเหมือนเป็นการซ้อมหั่นผักปรุงรสแล้วก็จัดจานอะไรพวกนี้เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อถึงวันจริงแล้วทุกอย่างจะออกมาสมบูรณ์แบบและอร่อยถูกใจท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาฝากกันในเรื่องของการ ไปทัวร์ฮ่องกงครับแล้วก็มีการฝึกซ้อมก่อนที่จะแข่งขันจริงในวัน เสาร์นี้นะครับซึ่งตามที่เจมส์เพียร์สบอกเขาบอกว่า ลิเวอร์พูล ถูกกำหนดให้ที่ฮ่องกงแล้วก็ที่ญี่ปุ่นสัมภาษณ์ได้ครั้งเดียวซึ่งสล็อตเลือกที่จะสัมภาษณ์หลังเกมเท่ากับว่าก่อนเกมจะอาจจะไม่มีการสัมภาษณ์นะถ้าตามความเข้าใจนี้นะครับโอเคในคลิปนี้ก็มาแบบสบายๆนะครับต่อยอดจากคลิปก่อนที่พูดถึงอเล็กซานเดอร์อิซักมาเยอะมากครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนแล้วในคลิปหน้า พรุ่งนี้เนี่ยผมว่าจะมีตอนเช้าคงจะมีคลิปหนึ่งแหละส่วนตอนเย็นเนี่ยผมว่าจะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันในการบรรยายบอลสดเหมือนเกมที่เจอกับเปรสตันผมก็ บรรยายแบบนี้แหละเปิดไลฟ์สองชั่วโมงครึ่งอยู่พูดคุยกันแบบเฮ้ยรายงานสดเกมแล้วก็ดูว่าเฮ้ย มันเป็นอย่างไรบ้างรูปแบบเกมที่ออกมาเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับน่าจะมีสองช่วงเลยในเรื่องของคลิปแล้วก็ตอนไลฟ์ตอนช่วงบอลเตะนะครับโอเควันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ